มะนาว ไม่ค่อยดก แต่ก็พอได้กินอยู่ นะ ไม่ต้องซื้อไง ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ มะนาว มะนาว แต่ไม่ดก พอได้กิน พอได้กิน นี่ชะอม เอาไว้ใส่แกงเปิดหน่อไม้ แกงเปิดหน่อไม้ยานาง นี่ถอดยอดยิ่งตัดยิ่งแตก ชะอมอ่ะ นี่ยอดอ่อนๆ เออ มาแถบนี้ เห็นลูกมะนาวหน่อย เวลามีบุญมีงานเนี่ย มันก็ขายได้ดี เก็บเป็นสอบๆนั่นแหละ